สวัสดีค่ะ เรามาดูยอดขายกันนะคะสำหรับน้องวัวตัวนี้กันนะคะ ที่หน่อยทำคลิปให้ดูครั้งก่อนนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะว่าตัวนี้จะได้ยอดขายเท่าไหร่นะคะ จะปังจะได้กำไรเยอะไหมคะ หรือว่ายังไงกันนะคะ ไปค่ะ ไปชมกันนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ มาดูนะคะ มาดู ราคาของน้องวัวตัวนี้กันนะคะ ว่าจะได้กำไรเท่าไหร่กันนะคะ ไปค่ะ ไปดูกันนะคะ ตัวนี้คือเป็นชื่อของน้านะคะ ขุนในนามชื่อของน้านะคะ แต่เป็นวัวของหน่อยนะคะ ตัวนี้ขุนวันที่สองธันวานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชำแหละวันที่สิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แต่ว่าเอาน้องวัวเข้าวันที่สิบแปดนะคะ เข้าก่อนหนึ่งวันนะคะ ตื่นเช้ามาเขาถึงจะ ทำการชำแหละนะคะ จะต้องอยู่กับสหกรณ์หนึ่งคืนนะคะ มาดูนะคะ ตัวนี้น้ำหนักเมื่อขุนสี่ร้อยนะคะ เพื่อนๆ แล้วน้ำหนักเมื่อชำแหละนะคะ เหลือแปดร้อยหกกิโลกรัมนะคะ ตอนที่หน่อยส่งเข้าไปวันที่สิบแปดนะคะ วันนั้นจะได้อยู่แปดร้อยสี่สิบนะคะ น้ำหนักหายไปเยอะอยู่พอสมควรนะคะ เพื่อนๆ หายไปตั้งสามสิบสี่กิโลนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วเป็นน้ำหนักซากออกมานะคะ ได้สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลนะคะ หรือตีเป็นเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบหกจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่า เปอร์เซ็นต์ซากออกอยู่นะคะ เยอะอยู่นะคะ ถ้า ห้าสิบห้าขึ้นก็ถือว่าใช้ได้นะคะ อายุขุนก็ สิบสามเดือนนะคะ เพื่อนๆ ได้น้ำหนักเพิ่มคือ สี่ร้อยหก นะคะ อัตราการเจริญเติบโตก็คือ เก้าขีดต่อวันนะคะ ศูนย์จุดเก้าแปด นะคะ ตัวนี้นะคะ ได้เกรดสามนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ หน่อยลุ้น เพราะว่าน้องวัวตัวนี้กินเก่งมากเลยนะคะ เหมือนตัวที่ได้ สามจุดห้า ครั้งก่อนนะคะ เพื่อนๆ หน่อยก็ ลุ้นลึกๆอยู่นะคะ ว่าอยากจะได้ สามจุดห้า นะคะ แต่ก็ไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ ได้เกรดสามนะคะ นี่คือรายละเอียดนะคะ รายละเอียดที่ได้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ายอดได้ยอดขายเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆว่าได้เยอะไหมคะ มาดูกันค่ะ นี่คือยอดขายนะคะ ได้ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เพื่อนๆตัวนี้นะคะ ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะคะ แต่ลึกๆหน่อยก็ คิดว่าน่าจะได้เยอะกว่านี้นะคะ แต่ก็ไม่ถึงที่หน่อยคิดไว้นะคะ ตัวใหญ่เปล่าๆนะคะ แต่ว่ายอดขายออกมาไม่ค่อยใหญ่เหมือนตัววัวเลยนะคะเพื่อนๆ ซื้อโคจากสมาชิกหมายเหตุนะคะ ราคาเฉลี่ย สองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทจุดเก้าเก้า นะคะ นี่ก็คือเป็นการบ่งบอกได้ว่าน้องวัวตัวนี้ตัวใหญ่เปล่าๆนะคะ แต่ว่ายอดขายไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆใช่นะคะว่าได้แสนนะคะ ได้ยอดขายหนึ่งแสนนะคะ แต่หน่อยคิดว่าน่าจะได้เยอะกว่านี้นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าบ่งบอกได้นะคะว่าน้องวัวตัวนี้ ก็ไม่เท่าไหร่นะคะในการขายรอบนี้นะคะ เพราะปกติของเพื่อนๆเขาเขาจะได้สองร้อยยี่สิบสองบาทถึงสองร้อยยี่สิบสี่นะคะ ตัวนี้นะคะ เหมือนสองตัวครั้งก่อนนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้คือเฉลี่ยลงมาแปลว่าราคาค่อนต่ำค่อนข้างต่ำนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูการที่เจ้าหน้าที่ทางสหกรณ์หักค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ ยอดรวมรายได้นะคะ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ หักค่าอาหารค่าอาหารสัตว์ ตรงนี้ก็คือเป็นตัวยาที่ฉีดตอนขุนนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าชื่อน้านี่จะจะซื้อเป็นเงินสดนะคะ จะไม่มีเงินเซ็นนะคะ แต่ว่าตอนที่เขามาขุนวัวเราไม่ได้จ่ายสดนะคะ เลยก็เลยมีค่าตัวนี้ออกมานะคะ แล้วก็หักค่าหุ้นธรรมเนียมเช็คนะคะ เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาหักค่าเนื้อด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้เนื้อกลับมาอีกเหมือนกันนะคะ ก็เหลือกลับบ้านอยู่ หนึ่งแสนสี่ร้อยหกบาทนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ และ หนึ่งแสนสี่ร้อยหกบาท น้องวัวตัวนี้เราซื้อมารวมทั้งค่าขนส่งจะอยู่ที่ สี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งพัน นะคะ ตัวนี้นะคะ เฉพาะน้องวัวก็ สี่หมื่น นะคะ ค่าขนส่งด้วย หนึ่งพัน นะคะ เพราะซื้อมาจากอีกต่างอำเภอนะคะ อำเภอภูพานนะคะ ตัวนี้นะคะ ค่าขนส่งเลยค่อนข้างแพงนะคะ แล้วก็เหลือเท่าไหร่อ่ะ เหลือห้าสิบเก้าเนาะค่ะ เหลือห้าสิบเก้า เหลือห้าสิบเก้า ก็หรือเรียกว่าห้าหมื่นเก้านะคะ เหลือห้าหมื่นเก้า ห้าหมื่นเก้าเราก็มาหักค่าอาหารออกนะคะ สองหมื่นนะคะ เพราะน้องวัวตัวนี้กินไปสิบสามเดือนนะคะ หรือสองหมื่นหรือสองหมื่นห้าก็ได้นะคะ เฉลี่ยราคากลมๆนะคะ อ่ะ ถ้าสมมุติว่าหน่อยหักออก สองหมื่นห้าพัน นะคะ ตัวนี้ก็ยังจะเหลือให้หน่อยอยู่นะคะ กี่บาทแล้วเนี่ย ยี่สิบห้า ห้าสิบ ก็อันนี้เพื่อนๆลองไล่ดูนะคะ ว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนดูจบเพื่อนๆคนนั้นจะตอบหน่อยได้นะคะ ว่าตัวนี้หน่อยได้กำไรเท่าไหร่นะคะ สมมติว่าหักค่าอาหารออก สองหมื่นห้าพัน นะคะ ลองลบกันดูนะคะว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รอดูกันนะคะว่าจะเป็นคลิปอะไรนะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ